สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับเกิดปัญหากังวลใจนะครับว่าโฆษณามันขึ้นตรงนี้บ่อยเกินไปนะครับบางคนอาจจะกลัวไปถึงไวรัสนะครับ ตรงนี้เราสามารถลบออกได้นะครับสำหรับโฆษณานี้เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากการที่เราเองเนี่ยแหละครับที่ไปเล่นเว็บไซต์เนาะแล้วเมื่อเว็บไซต์นะครับแสดง pop-up ขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ เราอาจจะไปเผลอกดอนุญาตตรงนี้เนาะ ตรงนี้มันจะส่งผลให้โฆษณาขึ้นมาหน้าจอของเรานะครับในลักษณะนี้เลย ถ้ามี pop-up ขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ เราสามารถกดบล็อกตัวนี้ได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้โฆษณามันขึ้นมาอีกเนาะโอเค กดไปเลย ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับขึ้นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว เราจะแก้ยังไงนะครับให้ทำตามขั้นตอนนี้เลย ให้กดตรงนี้นะครับ จุด 3 จุดตรงนี้เลยกดเข้าไปเลย จากนั้นกดไปที่การตั้งค่านะครับ หรือว่า setting เนาะ ตรงนี้เลย ครับผมจากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาจนสุดเลยนะครับ กดไปที่ advanced นะครับ หรือว่าขั้นสูงเนาะ ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับกดไปที่ Site Setting นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วมาดูตรงหัวข้อตรงนี้นะครับ Notification นะครับ หรือว่าการแจ้งเตือนเนาะให้กดเข้าไปเลย นี่นะครับมันก็จะแสดงผลเป็นเว็บไซต์หลายเว็บไซต์เลยนะครับ ที่เราอาจจะไปเผลอกดอนุญาตให้เข้าถึงการแจ้งเตือนในคอมพิวเตอร์ของเราเนาะ ตรงนี้วิธีแก้ง่ายๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ จากนั้นกดบล็อกนะครับบล็อกตรงนี้เลย โอเคครับ ที่เหลือก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ กดบล็อก ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น dock ของเราเนาะไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรนะครับ เพียงวิธีง่ายๆแค่นี้นะครับ โฆษณาก็จะไม่ขึ้นแสดงผลให้เรานะครับ ตรงมุมขวาล่างในลักษณะนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันนะครับ หากใครมีคำถามนะครับ หรือว่าข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ และคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ